อย่าเบิ่งได้นิสัยที่ค้านพวกชาวบ้านที่ถิ่นนินท่าชมวัดมานี่ไปช่วย
ได้หรือบ่นี่
คือแจงตะเว้นเพราะจะได้เห็นเห็นจะได้หูยำเจ้า
เอามีอะไรได้คนนี้ก็ได้นี่คือเก้า คุณเอาโบ เนาะ เป็นคิดเก้าเอาใจไม่มาเอาไร ดึกลักไปใกล้หันลักมาบ่ได้ เอออยู่ในขอบเขต ห้ามเด็ดขาดเบอร์โต๊ะ
ไปคอซาวทุกคนเลย
โอ้อย่างไรคน
อ่า สองคันรถและยังเต็มอยู่คนนะ นี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวป้ายแดงเต่าเป็นได้ได้เฮ้ยผู้ซื้อได้ได้สิเอาเมย์เลยนะ
ยัง
<laughs> ยังงงอยู่ดิ
ยังงงๆอยู่อ่ะ
เอ่ออยู่ในแคปทีวีชาวตุ๊กนี่อันนี้อีน้อยคนไทยได้เนี่ย
คนไทย
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อวานค่ะ
<laughs> อันนี้คือคนไทย เอาทุกคนคลิปนี้อ่าจะได้ไปคอผู้สาวไปคอหมี่นะอยู่บ้านโฮนเดอร์ เออโฮยบ้านโฮยเดอร์อยู่เมืองอาชพรเฮาได้เราเมืองเดียวว่ากับเรา
มีอันมีบ่
เมืองอาจ
ตายเลย
เมืองเมืองเมืองอาชพร ห่างจากบ้านสุก้อยนี่ก็ไก่เติมได้ทุกคนถือว่า อ่าห้าสิบหกสิบลักประมาณนี้แต่ว่าทางมันยาก สุก้อยสิออกไปทางดงเห็นทุกคนจึงโค้งเข้าไปเอาเก็บตัวซิออกไปเลยทุกคนคนโคตรลายนะโอ้ ไปพ่อเดี๋ยวอยู่บ้านเจ้าสาวคนแล้ว
โอ้คนไปเต็มก็ได้ก็เด้ไป
อยู่ เหลือเห็นว่าก็ไป
เยอะเลย คนเนี่ยขึ้นหนูรถเด้อ
เออ นี่ทางเข้าบ้านโฮเดอร์ ที่ปุ่นนี่เพิ่เอา ผู้เชื้อขาวเอสเชื้อขาวถึงนะ ไปคือก็บ่ได้แต่ก็เพราะว่าเอาเวทขึ้นบ่ได้รถแอร์ธรรมชาติ
ไปในต้องมาว่ากันนะผมเรากันแล้วเอา เราดังเนี่ย
เอาเลยเต้ จังแล้วบางทีก็เส้น เส้นนี่มันมันติดกับด่านกับเจ้าเอ้ย
น้าจนเบ่งเว้ย โง่แต่ผมก็โตดิพี่เนาะ โอ้ย จุ่ม เอาอยู่บ้านนอกคือเขาเว้าอะไรได้นี่ได้
แม่นคนเมืองลับแหล่ชนะมาตัวเอาเนี่ยนะโห
ก็จะเว้าเอามีบ้านนอกเด้อนะแม่นอะไร
ญาติไปเห็น อันผู้ชาวเมืองลับแหล่แล้วเอาเลยแล้ว
สมกับพ่อแม่เว้าได้ชูเอาแค่บ้านกูเอาแค่บ้านนอกผู้นะแม่นอะไร
นอชนบทดิ
นอกอะไรได้แม่นนอกจากบ้าน
อ่านี่ฮอเถินเจ้าสาวบ้านผลเด้อเออบ้านห้วยเด้อบ้านห้วยเด้อเด้อเนาะ เออ อันนี้ชุมตาดองเพิ่น เน้นก่อนผู้แฮนเนาะ อืมอากาศฮ้อน เพิ่นสิฮ้อนน่ะป้อ คนบ่เคยมาจะเธอไก่
จักลาก
จะจะคอยมาทางผู้นะ อ๋อทางผู้ คันมาทางนี้นั้นมาบ่ได้รถ
มันเว้งยังไง
เออ
โดยสารประเทศมันเว้ง
มาได้บ่ซะ เออ
รถสองแถวเขาเที่ยวเรื่อย
ตรงนี้คนเล็กอันนี้ดิ
เออมือมือทางนี้เป็นจังซะ
เจ้ามาก่อนนี่พวกมาก่อนนี่เนี่ย
ๆไกล
ก็มาทางนี้แหละ มาทางดงเห็นพี่
มาก่อนนะ
ไกลมาทาง
ไกล
มันยาวร้อยลัก
เฮ้ยเพอ
มานั่งนี่มันเลยนี่มาทางพี่
เออ
จะถ่ายรูปวะ
เออ เอาอยู่นี่ก็ได้
ในผมมันชะตาเป็นลูกค้าพญา
มาซะก็จะไปเยอะทางพิเศษ
เฮ็ดโคโมโนเทศเขาละหูชันตูเจ้าอยู่ไกล
มาคือเจ้าบ่าวก่อน
ชับปะคุยระงับ ชับปะไผ่ระงับชับปะสิระงับชาตุเลชวะหายะ
จ้า
เอาเอาไปย้ายบ้านปัจจุบันน่ะ
อืม เริ่มได้ป่ะนี่ เป็นอะไรเจ้าบ่าว <laughs> เจ้าบ่าวยังงงอยู่ว่าเจ้าบ่าว
โอ้ยไม่ได้ตื่นเต้น
เออ
เอาลุด
คนละจองคนละจอง
โอ้โหเลยกว่านะโอ้ย
อย่าเบิ่งได้นี่ใส่ที่ค้านพวกชาวบ้านที่กินนินท่าชุมวัดมานี่ไปช่วย
ได้หรือเปล่านี่
คือแจงตะเวนเพราะจะได้เห็นเห็นจะได้หูยำเจ้าอยู่ขอให้มีชัยยำเจ้าไปขอให้มีโชคให้มันคุ้มขนมแก้มันยืนมันยืน
ว้าวไหลเลยเนาะว้าวบ่เป็นเด้อคอยเจอ
สองคนนั่นแค่
จักได้มันมันเป็นเท่าแก่มันเท้านี่แหละจักสิว่าเป็นหรือบ่
มาเลย
ไปเลยเด้อเลย
ว้าวนะแม่
ทำคุณลูกหลาน
เออ
มันยืน ไปไหน ไปเออ ตาไปเออกินเราเลย ทำคุณไปเลย พูดพูด
ไปพบปะ อันนี้พิธีผูกแฮนทุกคนนะ
เออ
เออเอาลูกเอาเมียได้มือนี่นะ
เอามีได้หน
เก่าใจไม่ได้
นอก
ผมมาปุ๊บ
ตั้งแต่
ป่าเรือห่าง เรือกวาง
แล้ว คอยผู้แล้วให้เจ้าตั้งเหตุนี้มาลูกเพิ่แต่สิ่งดีๆมีโชคคนมาบ้านมาหายมาเบ็ด ยังมีผู้เขตเขตและถึงชาวว่ามาเยอะกันเยอะมาเป็นความน้ำของความ
ใจไม่
มันยาได้อย่างเช่นอย่างร้อน เดียจะได้ท้องคนลองจะได้ชื่อให้แข่งชิงพากาจะชีวิตนี้เจ้ายิ่งเงาเราเจ็บที่เหลียวจะได้จำเช้า ชูผมว่างแขนโชคชูผมขาวเจ้ายิ่งเงาเท้าเก้าห้อยปัญญาได้กินยกตั้งแต่น้ำมากินแห้งลา ไม่ได้มากินข้าวกาดน้ำบาดน้ำมาเป็นคือบ้านเก่าเมื่อรู้หลานจะ ใส่คุณ
นี่เหรอไหวเขาท่านเขาเสร็จ แล้วขยายได้เลย
ชี้มันชี้แบบนี้ก็ได้
ตามมาเห็นน้อย นางมัดเกณฑ์น้อยมีมัดนิ้ว
เอาอย่าละก่อน
โอ้ยแต่ไปทำหาไป เอาอะไรไปทำไปเที่ยว
ขวัญ เออมือนี้ ไม่ เอออยู่ดีไม่แห้ง เดี๋ยว
แม่ฉันแม่ มันยืนมันยืน
เออ เออเอา เออนี่ให้ก็นี้อันให้ก็นี้ดีกว่าของขวัญ เออมื้อนี้นะคุณว่า ไม่เออ แก้ว ผู้แม่เฮ้ยผู้ป้าผู้ห้าเฮ้ยเป็นผู้หนึ่งมีเดียวผู้แก้วมีเดียว เออผู้ผู้เดียวนี่เอาแก้วอยู่ดีมีแห้งแล้วมือรวยมันเยอะ
เฮ็ดอะไร
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชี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 ตะโกกระจอมตะวันตะวันตะวัน ชีวาตะวันตะวันแดง จอยร้อยดอกตู้จะ
แบมาไหม แบ
ดอกสะพานสะพานทอง
แบมาไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเลย
โอ้คุณฟ้าเจ้าจงมิ่งให้เจ้าเฮิดผ้าเจ้าเฮิดก็มีผ้าผู้ค้าจะไม่บายเอาเทศเงินเทศครับมาญาติลำเราญาติใจมือเบื้องซ้าย ให้พญาครุฑพญานาคลงมาช่วยย่อเจ้าเด้อ ญาติกรรม มันตกให้เจ้าจกเอาตรงเงินตรงคำตรงให้โชคเจ้าเด้อน้ำเราญาติกรรมคนละตีแดนดาว เข้าเขตให้พระน้อมจอมดอยมณีโคตรจะได้สร้างมามักมีเรือหลาย ให้จะได้งูควายเต็มคอกให้จะได้ทรัพย์ท่าทรัพย์ท่าคุณครับให้จะนาแก้วไม่มงคุณให้จะได้เวรธรรมโลกละมากให้จะได้ธรรมชาติดังสี ให้จะได้รับดวงดีน้ำแก้วให้จะได้แก้วมุกดาให้จะได้มีร่างงามยิ่งเงินหมื่นมาเกิดในชนแน่นบอนแสนมาเกิดในชนห้อย บอนห้อยมาเกิดในโหขันใดเจ้าไปเที่ยวทางไกลให้เจ้าขี้มาพอกอนอกบ้านเจ้าขี้มาพอนนอนรับให้จะนั่งสิริตับเท่าเขาชุดในละพานให้มันคงคนแก่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเท่ายืนเท่ายืนเนาะจ้า จ้าจ้า เอาเรา
ปัดบ่นี่ ไปฉีดปัด
เราบ่นี่
แล้ว
ชามหอมชามบ้า ก็มาเดินอยู่ได้เลย ก็อยู่ดีมี แล้วได้เพิ่มพาอะไร แล้วล่ำเพื่อหลู เงินบาทได้ไรหมาเงินดอลลาร์อะไรเฮากระเป๋าบ่ได้เฮือขาดเฮืออ่างอ๋อเฮือ ตรงอยู่ปะยากระเป๋า
อืมต้องไปอยู่ใช้คำนี้เลย อืม
เออติดตรงอ่างตรงเต็มไทยเลย
เต้านี่แหละเอา หลานไพ่ เออแล้วการเจ้าก็ฮับเป็นผู้ผู้ผู้เม เออเป็นผู้เดียวเมเดียวได้เออช้างลูกผู้ควางพาเดียวช้างเดียวช้าแล้วเฮ้ยเห็นให้เห็นหน้า ผู้เหม็นผู้ย่างไปนั่นแหละมันยังได้ เออ
จะลายไป
เป็นนั้นแล้วมันยังได้
จะลายไปลายการ
ฟังเอาเด้อลูกเคย
มันได้มีเงินใช้เงินเตะได้หลายๆได้เออเป็นผู้แก่นำกันเด้อเออเป็นผู้เดียวเดียวได้เออมันได้ยืน ได้รถใหญ่เด้อถ้ารถใหญ่ก็บ่เลือกไปได้ทางมันยาก อันนี้ให้กันให้กันนี้เออดีงามกันเขากันกันกันครั้งมาเด้อเคยก็มาชูหาเม เออมาแล้วก็หาอยู่ดีมีแหงเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีเออมันอยู่อยู่เย็นเออมีแต่ความร่ำความรวยแต่ก็ได้ทั่วไปเออ สบายเออเป็นผู้เดียวเมียเดียวได้ เออเพิ่งปานาย
นี่นะ
โอ้ เออ ความสุขความสบายแย่ก็ได้ทั่วไปเออมันคงคนแก่นำกันเด้อ
อ้าวพูดแม่นี้ คนละเส้น
เออป้าปั้นหนีเองเนี่ยเนาะ เอาปั้นไฟปั้นหลัง
งอกมาปลูกผักตั้งแต่ แก้ว นี่ตำแก้วผูยิบเจตาบ่ได้เด้เฮ็ดได้ แก้วโอ้ยผู้แล้วจะตั้งให้กนี้มานาให้ได้แต่สิ่งดีๆ
ตำแจ่วโม่ขนมแกงใครจะได้เนาะ ยิบติดตาเลยมันแซ่บได้
จมจมคาถาสิ <laughs>
ชาติเราหกเนาะแขนก็เฮาก็ไม่ได้
เนาะ เอ อ
มีเงินมีคำเด้
มาผู้ขังตั้งแต่
แอนเงิน
เงินคำลาย
เออ
เงินบาทไกลมากเงินดอลลาร์ไกลเฮาเต็มถุงมันอ้าง
แข็ง คือแปลงมาตะผู้เขากาดเอามาพาดเขนเจ้าทั้งสองอยู่บ้านนอกไรมาบ่คาดจะประมาทเจ้าผู้เป็นผัวเก่งโกคือพ่อคือแม่ยายชองแอชายอื่นบ่ดีให้เจ้าตกพระแรกพระง่ายอย่าเบิ่งดานิสัยที่การพวกเจ้าบ้านเป็นจิตเป็นข้าอยู่วัดมานี่ไอ้จอย ให้เจ้าคอยชูเจ้าทนที่บ่ทนที่เฮาเจ้าก็รู้มีเสียงตะเวนโคตรเย็นเจนในรู้ยามเจ้าอยู่ก็ให้มีชัยยามเจ้าไปก็ให้มีโชค ให้มันคงขนมแก่นมันยืนนี่นะ
อันนี้นับเงินผู้แฮนทุกคนเลย ได้จักแสนเลย
ได้แสนห้าสิบนี่
อันนี้แสนห้าสิบ
อันนี้เจ็ดแสน
เออนี่กล่องก็พูดอยู่ทุกคนทางนี้เป็นใบพัน อันนี้เจ็ดแสนห้า
อันนี้เขาเรียกว่า
โดยได้อยู่ลาวนะ
เออ <laughs>
มีแต่มันเป็นแฟน
อันนี้แสนเก้า
เอออยู่ไทยเนี่ยถ้าว่าเจ็ดแสนปลายเนี่ยก็โย่
อันนี้เจ็ด
ซื้อรถได้คันหนึ่งทุกคนรถใหญ่นะแต่ว่าเจ็ดแสนกีบนี่ก็ อัน ประมาณพันพันกว่าบาท เนาะน้อยประมาณพันกว่าบาทนี่แหละอันเจ็ดแสนนี่นะ สาวตุ๊กตาก็มา เอาเอาเบิ่ง อ่าทางฝ่ายหญิงก็เจ้านับเงินผู้แฮนทุกคนนะ อันนี้ก็เงินใบพัน อ่าบ้านอันนี้ก็เป็นชนเผ่าผู้ไทยคือเดียวทุกคนเว้าภาษาผู้ไทยอยู่ในเมืองอาจสะพะเอ่ออาจสะพรคือเดียวทุกคนเมืองเดียวกับบ้านค่อยเลย แต่ว่าห่างเดียวเกิมอ่าห้าสิบกิโลเมตรนะออกมา ผาควันเอาเฮาไว้หน้าบ่ ฮอดจักแสนแล้วนี่นะฮอดแล้วบ่ล้านนะ เด้เก้าแสนปลายแล้วฮอดอยู่ดอกเพิ่นนับใช่นี่ใส่ <laughs>
ทางเจ้าบ่าวน่ะได้เท่าไหร่
จักจักเท่าใดแล้วทางนี้นะ ได้เท่าใดทางนี้นะเฮ้ย ฮอดบ่ล้านนะ
หอดแล้วครับ
ทาง ทางเจ้าสาวทางอันอันนั้นสิฮอดล้านเลยนะ
เก้าแสน
เก้าแสนปลายวะ
อ๋อหมดจะมองไปแต่ว่า
จากทางนั้นสิฮอดล้านเลย <laughs>
เก้าแสนบ่นี่นะ
เก้าแสนแปดสิบเก้า
ฮอดแล้วบ่ล้านนะ ทางนั้นเก้าแสนห้าสิบพันนับแล้วเลย <laughs>
เก้า
เก้าแสนแปดสิบห้าพัน
ล้านเอ็ดนี่นี่
อันนี้ล้านหนึ่ง
ล้านเอ็ด
ล้านเอ็ดล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เอ่อล้านหนึ่งแสน อ่าประมาณสองพันบาททุกคน กับเงินบาทอีกสองร้อย นับแล้วบ่เงินบาทเนี่ยกะ
เป็นล้านสอง
ล้านสองแสน กว่าเจ้าบ่าวและเจ้าบ่าวนะเก้าแสนแปดสิบห้าพัน
เอ็นยังไงยัง
<laughs>
เดียว ลักลอบเงินเจ้าบ่าวมาโหมนะมานี่
เขาไม่ได้แจ้งค่ายดิ เว้าชื่อ
กูแต่งกูแต่งไอ้เจ๊
เขาบอกเขาเว้า ไอ้ชั้นเก่านี่นะ อันนี้ก็เนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดฮีตก็คือเฮ็ดฮีต เออชิปโอข่าวเศร้าโมโมสองข้างล่างค่ายทางนั้นทางนี้ ให้ตกลงปรงใจ เออชุบเจ้านี่เป็นผู้โหโพเม่ ได้นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เอาเม่แล้วได้ผู้นี้ก็ได้อันนี้คือเก้า ผู้นี้ก็เอาโพ เนาะ เป็นคิดเก้าเอาใจไม่บ่เอาได ดึกลักไปใกล้หันลักมาบ่ได้ตัวนี้ เออเฮาอยู่ในขอบเขต ห้ามเด็ดขาดบ่โต เจ็บท้องเจ็บไข้เฮาไข้ไหน เนาะ ไป ไปหันมานี่ก็ต้องได้ไปล่ามาคอ หาวาเนาะ ไปบ่ดูนบ่นูไปมีจักขอบเขตชุมเฮากะ ย่านเป็นโทษเป็นโพยเนาะแม่นบ่ของตกตกเทบ้านนั้นเมืองนี้ ลูกผู้นั้นไปอยู่เซอร์ผู้นี้ไปอยู่เซอร์ได้ยามมันเจ็บมันเป็นมาดิเขาถามได้ เออแต่ มันก็ไม่มีลายดอกมีแต่ว่าห้ามเฮอโต ตัวนี้นะคันได้เลยห้ามร้อยนั่นแหละเรื่องโต ไปเวลามาเออขอ เออ และบัดนี้อยู่ในขอบเขตเฮิรนบัดนี้ หนึ่ง คุณกิ่งเดียว ถุงกิ่งเดียว ตอกกล้วยหางเดียว เพิ่นเหนือยีบขึ้นยีบลงอันนั้นนะ เบะเงาพายปืน เพิ่นเหนือเอาพายขึ้นพายเบะนั่นแหละ เก็บเอา พัดฟ้า เออ ทอด ฟ้าเขตโฮ กินข้าโคกจกแกงข้าหม้อย่อโถยชู้คาลัมนั้น มันคาลัม นี่ล่ะเว้าก็เว้าไม่ได้เนาะเว้าหลายกะ จันเมยนัง เว้ากับตัวมันจะเป็น เอาเท่านั้นแหละเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งพักความนี่แหละผู้แม่กับบ่ได้เลย ถึงยามแรงแต่งแรงถึงยามง่ายแต่งง่ายนี่แม่นจะไปเจอละไปอยู่เจอละอยู่เนาะ เออยักแต่งจะง่ายเนาะได้โพเลยดิ หาเท่านั้นละ เอาหลายกะคือเก่า